สวัสดีค่ะวันนี้ rita จะมารีวิว ก็คือ โรงแรม Arize Hotel อันใหม่ อันใหม่เลยนะคะไม่ได้ไปตั้งนานเลยนะคะ จำนวน ร้อยล้านคืน
Lu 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 lu. Lu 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 lu.
นี่นะคะแล้วก็ เช็คอินแล้วมันสวยมากค่ะ นี่ค่ะ
ว้าว อืม
ปิดประตูด้วยจ้า
อ่ะ rita เปิดคลิปไหม
อืม
เดี๋ยว rita จะวางของก่อนนะอันนี้อันนี้คือ อันนี้คือโต๊ะนะคะแล้วอันนี้ก็คือโซฟาแล้วอันนี้ก็คือเตียงนะคะ
นี
และ
่
ตรงนี้
อ่าไปดูสิ
อ่างอาบน้ำ
เฮ้ยอาบน้ำด้วยโอ้โห
ตรงนี้ก็คือห้องน้ำรู้รู้ว่าอ่างอาบน้ำอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
นะ มีห้องน้ำ ไม่รู้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
ไหนคะ โอ้โหอาบน้ำอยู่ตรงนี้เองอ๋อ
เรา แล้วผู้ใหญ่กับเด็กก็เข้าไปได้เหมือนกันนะคะ
เข้าได้เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะเดี๋ยว rita จะมาสมมติว่า ตรงนี้นะคะก็คือให้ผู้ใหญ่เดินตรงอ่างอาบน้ำแล้วก็แล้วก็เอาฝักบัวลงมาแล้วก็อาบอาบแต่ว่าเด็กก็เปิดอันนี้แล้วก็ แล้วก็อาบน้ำตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
เห็นกระจกไหมคะ
นะ จะไปไปดูต่อมีอะไรดูอีก
ก็แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังหน่อยค่ะ
อืมแต่นี่มันมีผ้านะมันมีม่านอยู่เนาะอืมให้เปียก
ตรงนี้ก็ ตรงนี้ ให้ปิดไม่ให้ดู
อืม เปิดเปิดไว้เหรอ อ่ะไปดูข้างนอกซิมีอะไรอีกไหม
เพื่อนๆรู้ไหมคะ rita ตอนที่ป๊าป๊ากลับแม่จ๋าแล้วประตู ตอนอยู่ในบ้านเวลาอาบน้ำ rita ก็ยังเปิดได้อยู่นะคะ
เฮ้ยเปิดได้ไงอ่ะ โอ้ดูวิวสิ
วิวสวยมาก
โอ
สว้ยว่าเลย
เห็นอะไรคะ
เห็นวัดภูเขา
โอ้
โอ
ภูเขาใหญ่มาก
้ มีภูเขาอันนี้ตึกอุ้ยเห็นเงาเงาตึกเราเลยอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยสระว่ายน้ำ
ไหนสระว่ายน้ำ อ๋ออันนั้นโรงแรมอะไรน่ะอันนั้นโรงแรม อะไรไม่รู้เนี่ยอืมมีสระว่ายน้ำด้วยตรงนี้ไงเห็นไหมนี่ซูมเข้าไปแล้ว แล้วก
แม่ชอบ็ภูเขาจังเลยต้นไม้เต็มเลยอ่ะ
มีภูเขาโอ
ไหนสระว่ายน้ำ
้ย
สดชื่นเลย
ภูเขาเต็มเลยอ่ะดูสิอืม
อันนั้นไม่มีสระว่ายน้ำเด็ก
อืม สวยมากเลยเนาะ
แต่ว่าจริงๆก็ไปตรงนี้ก็ได้
อะไรนะ
ไปตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เฮ้ย ยืนได้ด้วยเหรอ
เรื่องนี้เป็นอะไรรู้ไหมคะ
เป็นไรคะ
เป็นแบบก็นั่งเล่นอันนี้ก็นั่งเล่นอันนี้ก็เป็นนั่งเล่น
อ๋อนั่งเล่นเหรอ
อันนี้ยืนค่ะยืนยืนเล่นยืนเล่นแบบนี้อันนี้ก็นั่งเล่นค่ะ
อื ม
แต่ว่าเพื่อนๆต้อง
ต้องอะไรคะ
ต้องระวังหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เวลานอนก็ปิดแบบนี้เพราะว่า
ปิดม่านด้วยใช่ไหมคะ
เพราะเพราะว่าเดี๋ยวมีผี
เออ
มาเดี๋ยวผีมากก๊อกแบบนี้ค่ะ
เอ้ย
ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่มีผีหรอกค่ะ
ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันเนาะ อะไรนะคะ
เพื่อนๆดูนะคะ
โอเคค่ะ โอ้โหโอ้โห เออนี่คือเตียงอันนี้เตียงริต้านะอันนี้เตียงป้ากับม้า อันนี้เตียงริต้าริต้านอนคืนนี้ริต้านอนตรงนี้นะ
แป๊บนึงนะมา
ได้ไหมมันเป็นเตียงเด็กอะ ได้ไหม
อืม
โอเคไหม พอๆเตียงเอลซ่าเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเออ
อืม
เอ้ยป้าไปว่ายน้ำดีกว่านะคะ
ตู้ ค่ะตู้ค่ะ
ตู้
มีตู้อันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะตู้อะไรเนี่ย ดูเปิดมาดูซิ อ๋อ
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
มันคือตู้เสื้อผ้านี้เอง
แล้วลืมไปอย่างหนึ่งค่ะห้องครัว นี่ค่ะ
เออนี่คือที่ครัวนะฮะแล้วนี่คืออะไร
ตู้เย็น
ตู้เย็นดูซิเราได้น้ำกี่ขวดเนี่ย
สองขวดค่ะพี่ป่ะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีน้ำแต่มีน้ำอยู่ตรงนู้นอืม นี่นี่สระว่ายน้ำนะครับ ตรงกลางมันจะเป็นอาคารอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ สระว่ายน้ำมันจะอยู่ล้อมรอบ นี่ล้อมรอบตรงพวกนี้เลย นี่คือทางเข้า อืม นี่สระเด็กอยู่ตรงนี้ นี่สระเด็กนะ ตรงนี้ก็สระผู้ใหญ่ สระผู้ใหญ่
เดี๋ยวมีอะไรจะบอกนะคะ
อ่าบอกมาบอกมา บอกมา
เอามือใกล้ๆค่ะมันมี
เอ้ยบอกบอกอย่างนี้ดินี่อ่ะบอกมา
เมื่อกี้ริต้าหาสระเด็กไม่เจอนะคะริต้าริต้าคิดว่าตัวนั้นเป็นกล่องทรายค่ะ
บอกมา อ่าแล้วเจอไหม
เจอค่ะ
เจอแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาดูริต้าว่ายน้ำกันใหม่เนาะเพราะว่าตรงนี้มันมืดมองไม่เห็น
ใช่ค่ะแล้วดูสระว่ายน้ำค่ะ
นี่นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
อันนี้ สระผู้ใหญ่
อ๋อสระผู้ใหญ่ โอเคบ๊ายบายไปลงน้ำเลยนะ
มาเจอกันตอนเช้าแล้วนะคะนี่ค่ะ ร้านอาหารตอนเช้า และนี่อาหารของริต้ามีน้ำส้มด้วยนะคะแถมมีรูปหัวใจด้วยค่ะเอารูปหัวใจแทน แล้วเพื่อนๆรู้จักรูปหัวใจไหมคะกับสปาเกตตี้ซอสขาวค่ะ กินอาหารครบห้าหมู่ ของแม่จ๋าก็กินอาหารครบห้าหมู่ของป๊าป๊าก็ด้วย
อืม
ที่นี่มันดูเหมือนโรงแรมหอดาวแต่ว่ามันเป็นโรงแรม Arize Hotel ค่ะ อยากนอนเลยล้านคืน
ร้อยล้านคืน <laughs> นอนนานไป สนุกไหมคะที่นี่
สวยมากเลยอะค่ะริต้าอยากนอนทุกวันนะคะ
อาหารเช้าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่นะคะก็จะได้ผู้ใหญ่ใจดีที่โรงแรมนี่แหละค่ะเขาคอยอำนวยความสะดวกให้นะคะ
ใจดีมากเลยดูสิคะ ผมก็สวย ใส่ชุดก็สวยใส่เงื้อก็สวย สระน้ำอุ่น
ฮะ
สระน้ำอุ่น
อุ่นมากไหมคะ
ลองเอา เท้าลองดูสิคะมันอุ่นอุ่น
เอาเท้าไปแตะดูสิอุ่นไหม
แตะดูแล้วค่ะ ตอนนี้ริต้าก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ
นี่ชุดว่ายน้ำ แล้วเตรียมลงวันนี้ลงสระไหนดีคะ
วันนี้สระสระนี้กับสระนี้ค่ะ
สองสระเลยเหรอ
แต่ว่าสระนี้มันก็จะเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราได้จากก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงน้ำกัน ริต้าจะไปสระนี้ก่อนนะคะแล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายริต้ามาสระนี้ค่ะ เดี๋ยวริต้าจะกระโดดท่าท่าไหนที่ริต้าทำได้ให้ดูนะคะเดี๋ยวริต้าท่านี้จะเป็นท่ากระโดดปลาดาวค่ะปลาดาวนอนคว่ำ ในฟังสัก ท่านี้จะเป็นท่ามือหน้ามือใต้นะคะ ท่านี้จะไปเล่นละครใน ติ๊กต็อก ในนี้ได้ นี่จะเป็นปลาดาวนอนคว่ำ ท่านี้จะเป็นปลาดาวนอนหงายค่ะ ท่านี้จะเป็น ท่า จับมือค่ะจับมือแล้วก็ว่ายน้ำค่ะ จับมือสามคนค่ะ ออกมา สำหรับคลิปนี้ริต้าต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะบ๊ายบาย